สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
ทีมชาติบราซิลจ่อดึงไมคอน คาร์โดโซ่ลุยการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ลือหนักทีมชาติบราซิลจ่อดึงไมคอน คาร์โดโซ่ลุยเวทีโลก กลายเป็นถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก สำหรับกระแสข่าวลือที่ว่าทีมชาติบราซิลเตรียมที่จะดึงตัวไมคอน คาร์โดโซ่เจ้าหนูจอมทักษะเชื้อสายบราซิลจากประเทศไทยไปลุยเวทีโลกการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ทางแฟนบอลไทยกำลังรอว่าเมื่อไหร่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะทำเรื่องโอนสัญชาติให้กับเจ้าหนูไมคอน คาร์โดโซ ซึ่งตัวเขาเองเปิดใจแล้วว่าอยากจะเล่นให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุด ยู สิบหก หรือ ยู สิบเจ็ด ในตอนนี้ ซึ่งมีรายงานว่ามีแมวมองจากบราซิลเข้าไปชมเกมการแข่งขันชิงแชมป์เยาวชนที่ยุโรปช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ที่เจ้าหนูไมคอน คาร์โดโซโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมพาทีมไทย เอส ที บี Academy เอาชนะหลายทีมชั้นนำของยุโรป รวมถึงทีมสโมสรสตุตการ์ดทีมชั้นนำบูเดสลีกาเยอรมันโดยเจ้าหนูไมคอนกดไปสองประตู ก่อนจะมีส่วนสำคัญพาทีมไทยทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกและในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวถือเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เยาวชนรายการที่ดีที่สุดของยุโรป ซึ่งไมคอน คาร์โดโซสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับทีมเยาวชนของยุโรปเป็นอย่างมากแฟนบอลไทยต้องรอติดตามกระแสลือดังกล่าวจะจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามสุดท้ายอยากจะเห็นเจ้าหนูไมคอน คาร์โดโซมาเดินเกมรุกริมเส้นให้กับทีมชาติไทยมากกว่านะแฟนบอลคิดเหมือนกันไหม
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ